สวัสดีครับ Nett RemaxGreenway ครับ วันนี้กลับมากับคอนโด Condolette Pixel สาทรอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาเป็นในรูปแบบไหน เดี๋ยวลองติดตามดูครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยการเดินทางมา Condolette Pixel เนี่ยเน็ตลองให้ดูแล้วนะครับ จากการเดินโดย บี ที เอส นะครับ ตั้งแต่ บี ที เอส ลุมพินีมาถึงคอนโดเลตเนี่ยประมาณสัก แปดร้อย เมตร แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เน็ตจะให้ดูวิธีการเดินทางโดยรถนะครับว่าการเดินทางโดยรถจากสาทรเนี่ยเข้ามาจากสาทรซอยหนึ่งเนี่ยมันง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเน็ตลอง insert ภาพไว้ให้ แล้วก็ใครที่ยังไม่ดูคลิป หนึ่ง ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเน็ตแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างตรงนี้ครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย ส่วนวันเนี้ยจะเป็นรูปแบบ type ไหนที่แตกต่างจากคลิปที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองติดตามชมกันครับ วันนี้เน็ตเกริ่นก่อนเลยว่าคอนโด สอง ล้านต้นๆนะ อยู่ในสาทรเนี่ย ขายขาดทุนเนี่ย มีหน้าตาเป็นยังไง รูปแบบไหน น่าอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ตามเน็ตมาดูคอนโดด้านในกันเลย และเน็ตก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น สี่ ของ Condolette Pixel แล้วนะครับ เน็ตขออนุญาตอธิบายตัว Layout ก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยห้องสตูดิโอนะครับจะเป็นห้องที่อาจจะเป็นไซส์เริ่มต้นนะครับ เขาก็จะวางห้องตัวเนี้ยไว้อยู่ใกล้ๆ Lift นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้า Lift ปกติแล้วเนี่ยห้องทางด้านขวามือตรงเนี้ยก็จะเป็น Type Studio หมดเลย แต่ว่าเหตุผลที่เน็ตรับห้องเนี้ยมาขาย เพราะว่ามันจะมี ระยะพอสมควรนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ Lift มาก ทำให้มันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เดี๋ยวเน็ตจะ remark ไว้ให้ครับว่าสตูดิโอตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็วิวที่ได้เนี่ยจะเป็นวิวไหนนะครับ เดี๋ยวตามเน็ตไปดูที่ห้องจริงกันเลย และนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในห้องแล้วนะครับ ของคอนโด Condolette Pixel สาทรห้อง สองหนึ่งสาม อยู่บนชั้น สี่ นะครับ ห้องเนี่ยจะเป็นไซส์เริ่มต้นเลยนะครับ เป็น type ที่ชื่อว่า Studio Type แล้วก็เป็นไซส์ที่เริ่มต้นอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสองห้า ตารางเมตรครับ เดี๋ยวเน็ตพาชมวันนี้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไง แล้วห้องเนี้ยมันน่าสนใจยังไงนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ ความรู้สึกแรกเลยนะครับ พอเข้ามาความรู้สึกเนี่ยห้องเนี้ยมันรู้สึกว่า vibe แล้วก็บรรยากาศของห้องอ่ะมันน่าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ mood and tone สีที่ออกขาวๆ น้อยแต่มากนะครับ จะเป็นอารมณ์มูจินะครับ แล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย สายตาเน็ตมองเห็นว่ามันค่อนข้างโปร่งนะครับ พอโทนขาวเนี่ยมันทำให้ห้องโปร่งมากขึ้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นนะ เออเน็ตว่าห้องเนี่ยมี vibe ที่ค่อนข้างดีครับ โดยการใช้เทียนหอมบิวให้มันน่าอยู่อะครับ เดี๋ยวเน็ตลอง insert ภาพให้ดูว่าภาพโดยรวมของคอนโดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามเน็ตมาดูที่ห้องครัวกันเลยครับ พอเป็นรูปทรงสตูดิโอนะครับ ห้องครัวตรงเนี้ยครับมันจะเป็นพื้นที่ทรง I shape แล้วก็ทางด้านขวามือตรงเนี้ยมันจะเป็นซิงค์ล้างจานหลุมขนาดใหญ่นะครับ เวลาเราล้างจานเนี่ยข้อดีของซิงค์ลึกๆเนี่ยพอล้างจานน้ำมันก็จะไม่กระเด็นมาส่วนของพื้นที่เตรียมอาหารตรงนี้นะครับ อย่างตัวครัวตรงเนี้ยเขาก็จะให้เตาไฟฟ้ามาแล้วยี่ห้อแฟรงเก้แล้วก็ตัวดูดควันด้วยนะ สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนด้านบนทั้งหมดนะครับ ครัวที่ built in มาเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Modern Form แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น high gloss นะครับ สีครีมสวยๆ แบบนี้เลย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เก็บช้อนส้อมนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นจานชาม เราสามารถวางซ้อนๆ หรือว่าวางแบบเรียงๆกันได้แบบค่อนข้างเยอะนะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นตัวของ service นะครับ เราอาจจะเก็บของนิดๆหน่อยๆได้เหมือนกันนะครับ ส่วนหลุมตรงเนี้ยครับพื้นที่ว่างตรงเนี้ยมันจะสามารถวางตัวของเครื่องซักผ้าได้ แต่ว่าห้องเนี้ยมีข้อดีเลยคือให้เฟอร์นิเจอร์มาแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ อย่างตัว washer machine ตัวเนี้ยครับเขาก็จะให้ของยี่ห้อ Beko ซึ่งมีขนาดประมาณสัก เจ็ด กิโลนะ สามารถแบบซักผ้าได้แบบสบายๆนะครับผม ส่วนตรงข้ามของห้องครัวครับก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงเนี้ยมันก็จะมีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้แบบครบครันนะครับ จะเป็นแบบพื้นที่อาบน้ำแล้วก็มีตัวกั้นกระจกเป็นกระจกนิรภัยมาให้แล้วนะครับ สุขภัณฑ์ก็ของยี่ห้อโมเกนที่อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งครับ ตรงเนี้ยมันจะมีส่วนของปลั๊กซึ่งเป็นปลั๊กนิรภัยนะครับกันน้ำไว้ให้เผื่อว่าใครเนี่ยอาจจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำเช่นเป่าผมก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนที่มันเชื่อมต่อกับห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวเนี่ยเดินออกมาเนี่ยทางด้านขวามือมันก็จะเป็นส่วนของ Entertainment Zone แล้วตรงเนี้ยมันก็จะ built in มาให้นะครับ อาจจะจัดวางของกระจุกกระจิกหรือว่าของชำร่วยที่เราไปเที่ยวมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันสามารถวางทีวีขนาดใหญ่ได้เลย ตั้งแต่ สี่สิบห้า นิ้วไปถึง ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ มันยังเหลือระยะพอสมควรตรงเนี้ยทีวีก็ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ soundbar ของยี่ห้อ Samsung ให้มาหมดเลย เดี๋ยวไล่ไปดูครับว่าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งห้องเนี่ยมูลค่าประมาณสัก หกถึงเจ็ด หมื่นเนี่ยให้ไปกับตัวห้องมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับ เราสามารถวางหนังสือด้านล่างตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถเก็บรองเท้าได้นะ เดี๋ยวนี้เน็ตว่ากล่องแบบเนี้ยก็ค่อนข้างฮิตพอสมควร สามารถวางรองเท้าเรียงกันไปได้แบบ สิบ คู่แบบสบายๆ ระยะดูทีวีนะครับ เดี๋ยวเน็ตลองเดินให้ดูว่ามันมีความลึกอยู่ประมาณไหนนะครับ ระยะดูทีวีที่เน็ตเดินมาเนี่ยมันได้ประมาณสักสี่เก้าหรือว่าประมาณสักสี่เมตรนะครับ จากระยะตรงเนี้ยครับ พอเน็ตนั่งไปเนี่ยเน็ตมองว่าทีวี ห้าสิบห้า นิ้วอ่ะ เอ้ย มันกำลังเหมาะสมเลยนะ สามารถติดตั้งได้ แล้วก็ใครที่ enjoy กับการดูหนังดู Netflix ตรงเนี้ยมันก็สามารถทำได้นะครับ ระยะที่เน็ตนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันมีขนาดกว้างประมาณสักสองเมตร สามารถใส่โซฟาสองคนได้นะครับ ที่เป็นสองที่นั่ง หรือว่าใครที่จะ enjoy แบบโซฟาที่มัน comfy ไปเลยแบบสบายๆ อาจจะแบบมองหา ตัวโซฟา ottoman หรือว่าเป็น lazy boy แบบเนี้ยที่เราสามารถแบบ วางขาแบบนี้ก็โอ้ยในว่าก็ฟินดีนะเออ <laughs> ใครที่แบบ เล่นเกมเนว่ามันอยู่ได้ทั้งวันแล้ว ถ้ามุมนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับที่มีขนาดลึกประมาณสัก สอง ฟุตนะครับเราสามารถนั่งทำงานเอา iPad หรือว่าแล็ปท็อปเนี่ยมานั่งทำงานตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าใครอยากติดตั้งคอม ตรงนี้ก็จะมีตัวปลั๊กไว้ให้ แล้วก็เราอาจจะวาง tower ไว้ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ บางคนอยากได้เป็น พี ซี แต่ถ้าโน้ตบุ๊กก็ง่ายหน่อย ด้านขวามือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นช่องเก็บของอาจจะใส่แฟ้มใส่อะไรก็ตรงนี้ก็ได้เลยครับ ส่วนที่ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ส่วนของ closet ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะบิวมาให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้า แล้วก็มีกระจกที่เราส่องความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านด้วย ในว่าห้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ ต่อให้เป็น Type Studio ส่วนต่อมาที่เชื่อมกันเนี่ยก็จะให้เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตมาแล้ว แล้วก็ให้ตัวของฟูกมาด้วยนะครับ อันนี้ ให้ไปกับ ผู้ซื้อเลย ฟูกเนี่ยก็ค่อนข้างคุณภาพค่อนข้างดีครับ แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านมาให้แล้ว เป็นแบบผ้าม่าน สอง ชั้นเลยนะครับ แบบโปร่งแล้วก็แบบ blackout ที่สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันที่แบบร้อนๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้ผ้าม่านชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นตัวกรองทำให้เราสามารถประหยัดค่าไฟได้อีกเนี่ยอยากจะให้ดูนิดนึงครับว่าผ้าม่านตรงเนี้ยครับมันก็ยังสามารถกรองแสงได้นะ ระหว่างตัวระเบียงตรงเนี้ยครับ เวลาเรานอนเนี่ยมันก็สามารถนอนแบบเต็มอิ่มได้เลยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีที่เขาทำผ้าม่านมาให้แล้วเป็นแบบแนวสองฝั่งนะครับ เราไปดูระเบียงกันเลยครับ ระเบียงตรงเนี้ยมันมีพื้นที่ประมาณสัก หนึ่งตารางเมตรนะ เราสามารถวางคอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่าแบบจะตากผ้าตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่อยากจะมีพื้นที่สีเขียวเล็กๆ ตอนเนี้ยคนที่อยู่คอนโดเนี่ยค่อนข้างฮิตเลยก็อาจจะเป็นปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เราสามารถ take view จากตรงนี้ที่เป็นวิวเปิดโล่งนะครับ อย่างวันนี้ฟ้าสวยก็สามารถ take view แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ การที่มีระเบียงเนี่ยเน็ตคิดว่า มันทำให้เราสามารถเลือกได้นะ อย่างน้อยคือเราไม่ได้ออกไปใช้ทุกวัน แต่ว่ามันจะทำให้ห้องเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัด เดี๋ยวตามนี้ไปสรุปกันเลยครับว่าห้องเนี่ยเหมาะกับใคร เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังที่เน็ตพาชมดูคอนโดห้องเนี่ยสวยถูกใจไหมครับ คอนโดห้องเนี่ยอยู่ที่คอนโดเลตพิกเซลสาทรนะครับ Tower B แล้วก็เป็น Type Studio Type เริ่มต้นนะครับ ที่ ยี่สิบสองจุดสองห้า ตารางเมตร แต่ว่าห้องเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆเลย ที่เขาจะให้เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาพร้อม แล้วก็ย้ายเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ถามว่าคอนโดเนี่ยแล้วก็ห้องเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ เน้นมองเป็น สอง กลุ่มเลย กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ investment นะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยมันตั้งอยู่ใกล้ๆกับ One Bangkok คนที่มองหาการลงทุนน่ะมันสามารถปล่อยเช่าได้เดือนหนึ่งประมาณสัก หมื่นสองพัน แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เพียงแค่ แปดร้อย เมตร เมื่อกี้กลับมาพูดถึง One Bangkok ถ้าใครอาจจะนึกภาพไม่ออกพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากๆที่อยู่ตรงข้ามสวนลุมอะครับที่เราเคยไปเดินสวนลุมไนท์บาซ่าพื้นที่ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นเมกะโปรเจกต์ของเมืองไทยนะครับซึ่งเราสามารถเดินไปโครงการเนี่ย ได้แบบประมาณสัก เก้าร้อย เมตร แบบสบายๆในอนาคตนะครับ ส่วนคนที่ อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะใช้งานจริงๆนะครับที่เป็นคนที่ทำงานอยู่ในเมือง ซี บี ดี ไม่ว่าจะเป็นชิดลมสาทรหรือว่าแบบเย็นอากาศตรงเนี้ยแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยยังเช่าอยู่นะครับอาจจะมองพิจารณาตัวเลือกเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็ได้เพราะว่าการผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน ถึงประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะครับซึ่งตัวเครดิตตัวเนี่ยหรือว่าสินเชื่อเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับก็จะมี connection แบงก์จากหลายๆแบงก์ที่สามารถ support เพื่อนๆได้แบบสบายๆครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้ามาดูห้องเนี่ยจริงๆนะครับแล้วก็จะสัมผัสบรรยากาศที่เน็ตบอกไปทั้งหมดเนี่ยสามารถติดต่อเน็ตได้ที่ คิว อาร์ Code ที่เน็ตแปะไปให้นะครับทางด้านซ้ายหรือว่าโทรศัพท์หาเน็ตได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า สาม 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 เก้า ศูนย์ ครับ Nett Remax นะครับยินดีรับสายแล้วก็พาชมทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนเน็ตทำงานทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากฝากขายคอนโดหรือว่าบ้านนะครับสามารถติดต่อเน็ตได้เช่นกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคอนโดหรือบ้านเนี่ยลองติดตามดูครับวันนี้ Nett RemaxGreenway ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ